มาตอบคำถามสำหรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูก เจ็ดสิบสอง ชัก สิบเอ็ด นะครับ น้ำมัน E ยี่สิบ นะครับ ตัวลูกเดิมขนาด ห้าสิบสองจุดสี่ มิลนะครับ ตัวชักเดิมขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มิล ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ซีซี จากโรงงานนะครับ อัตราส่วนการอัดเดิมอยู่ที่ เก้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง เอามาคำนวณหา ซีซี เบ้าฝานะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด นะครับ คือค่านี้นะครับ หารด้วย เก้าจุดสาม ลบ หนึ่ง ตัว เก้าจุดสาม คือเป็นอัตราส่วนการอัดจากโรงงานนะครับ ซึ่งสามารถแปรเปลี่ยนได้ แปรผันได้ แปรเปลี่ยนได้ ปรับเปลี่ยนได้ตาม ชนิดของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งต้องไปดูว่าเครื่องยนต์แต่ละชนิด มีอัตราส่วนการอัดเท่าไหร่มาจากโรงงานนะครับ ได้เท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์สี่ ซีซี นะครับ ตัวลูกใหม่ขนาด เจ็ดสิบสอง มิล ตัวชักใหม่ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า บวกด้วย ยี่สิบสอง เท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า มิลครับ เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่จะได้เท่ากับ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ เจ็ดสิบสอง คูณ เจ็ดสิบสอง คูณ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า หารด้วย สี่พัน เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ซีซี นะครับ ตัวอัตราส่วนการอัดใหม่ครับได้ครับ สามร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง บวกด้วย สิบห้าจุดศูนย์สี่ หารด้วย สิบห้าจุดศูนย์สี่ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดหก ต่อ หนึ่ง สูงมากนะครับ ควร ต้องทำการแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดต้องการเติม เก้าสิบห้า นะครับ เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง ควรทำ ซีซี เบ้าฝาให้ได้ สามสิบสองจุดห้า ซีซี นะครับ ถ้าเป็น E ยี่สิบ เราเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสอง ต่อ หนึ่ง ควรทำ ซีซี เบ้าฝาให้ได้ ยี่สิบเก้าจุดหก ซีซี นะครับ ถ้าเป็น E แปดสิบห้า แล้วเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น ยี่สิบเจ็ด เลือกเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสาม ต่อ หนึ่ง นะครับ ควรทำ ซีซี เบ้าฝาให้ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ซีซี นะครับ